สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกเช่นเคยนะครับก็อยู่กับเราช่อง เอ อาร์ เจ โอ โอ นะครับหรือว่า อาร์ จูนั่งเอ็นนะครับวันนี้เราก็ มาปีนเขากันอีกแล้วนะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาอยู่กันที่ Mudeungsan นะครับ Mudeungsan ในควงจูใต้นะครับก็ ระยะทางทั้งหมดไม่แน่ใจว่ากี่กิโลนะครับแต่ว่าความสูงวันนี้นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าเมตรนะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าเมตรเนาะ วันนี้เราก็มากับแฟนสองคนนะครับแล้ววันนี้ก็คือ <laughs> ฝนตกนะครับก็ ฝนตกก็เราก็ยังจะมากันเนาะก็คือเราตั้งใจไว้แล้วนะครับว่าเราจะมาพิชิตเขาลูกนี้ให้ได้เนาะแล้วก็ เป็นการเดินทางที่น่าจะมีอุปสรรคเยอะนะครับเพราะว่าฝนตกเนาะฝนตกตั้งแต่ยังไม่ได้ออกเดินทางกันเลยนะครับก็เมื่อเช้าก็เห็นแล้วแหละว่าฝนตกแต่เราก็ยังจะมากันนะครับ แฟนเราก็ดูซึมๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเราก็ไปกันที่โแบ็กซันนะครับที่นั่นก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยกว่าเมตรนะครับไปกับกลุ่มพี่ๆเขานะครับแล้วแยกย้ายกับพวกพี่ๆเขาเสร็จแล้วก็มาต่อกันที่ภาคใต้นะครับจากเหนือมาใต้เลยนะครับก็เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากนะครับก็คือนั่งรถจากเหนือลงมาใต้ก็สี่ชั่วโมงนะครับเมื่อคืนแล้วก็ได้นอนอยู่ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเราก็ตื่นแล้วก็มาที่นี่กันต่อนะครับก็แฟนเราก็อาจจะดูซึมๆนะครับแล้วก็เป็นเพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีด้วยนะครับวันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายทำได้ไหมนะก็พยายามจะถ่ายทำให้ออกมาดีที่สุดนะครับเพราะว่าฝนตกเราไม่รู้ว่ากล้องเราจะโอเคไหมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับคู่ของเราด้วยนะครับแล้วฝากการเดินทางของเราเพจแล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับก็กดติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เราด้วยนะทุกคนอ่าตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปกันแล้วนะใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ใส่อุปกรณ์นะฮะแล้วก็จะไปกันนะทุกคน ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่ากล้องเรากล้องของ GoPro เราจะอยู่ถึงตอนที่ <laughs> เราขึ้นไปถึงไหมนะฮะ กลัวว่าจะน็อกก่อนนะ นี่ทุกคนที่เราจะขึ้นไปกันนะครับจุดสีแดงๆคือจุดที่เราอยู่กันนะอ่าแล้วจุดที่เราต้องขึ้นไปก็คือ ที่ที่เราต้องขึ้นไปนะทุกคน จุดสีแดงๆที่เราอยู่ตรงนู้นแล้วก็ขึ้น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 แล้วก็มาฝั่งนี้ก็คืออ้อมฝั่งมาเลยนะ คือมันไกลมากไกลแบบน่าจะเกือบสิบโลวันนี้ ก็ไปกันต่อนะฮะวันนี้เราก็ขอข้ามตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่าฝนตกแล้วก็อาจจะต้องรักษาเวลานะครับเราก็ต้องรีบขึ้นไปเนาะเป็นอีกวันหนึ่งที่รู้สึกว่า <laughs> อากาศไม่เป็นใจนะฮะแต่เราก็ตั้งใจมาแล้วนะทุกคนแล้วก็ใช้เวลากับการมาที่นี่นะครับเยอะมากนะครับก็เลยต้องไปให้ได้นะฮะ ยังไม่มีคู่ไหนขึ้นมากันนะฮะเราน่าจะเป็นคู่แรกกันที่ขึ้นมากัน ถามว่าฝนจะตกอย่างนี้ตลอดไหมก็ไม่น่าตกทั้งวันนะครับเพราะว่าพอรู้สึกว่าฝนมันจะหยุดช่วงเที่ยงๆนะครับบ่ายๆก็น่าจะหยุดเห็นพยากรณ์อากาศนะเราเช็คแล้วนะนี่นะฮะที่เรามากันเห็นไหมป้าย Mudeungsan National Park นี่เลยนี่นะฮะที่เรามากัน Mudeungsan 국립공원ก็ฝนตกหนักนะฮะก็เลยทำให้เราถ่ายรูปได้ไม่เยอะนะนี่เขาบอกว่าที่นี่นะฮะ ได้รับ การขึ้นจาก อองค์กรยูเนสโกนะฮะ เป็นอะไรสักอย่างแหละ ก็ไปกันต่อฮะ รอบนี้อาจจะได้รูปน้อยเพราะว่า ฝนตกนะฮะเราไม่สามารถเอากล้องออกมาได้เลยนะเสียดายนะฮะมาทั้งทีก็ฝนตกเนาะ ทำให้เราไม่สามารถเอากล้องใหญ่ออกมาถ่ายรูปได้เลยนะฮะแต่ที่นี่นะฮะก็มีห้องน้ำแล้วก็มีที่พักผ่อนแล้วก็มีอะไรให้เรานะฮะ ก็น่าจะเป็นจุดพักจุดเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะข้ามไปกันทีนี้ห้ามห้ามโดรนบินนะครับขอบอกว่าห้ามโดรนบินนะมีป้ายขึ้นนะครับว่า โดรนนะครับไม่สามารถบินได้นะฮะสถานที่แห่งนี้เขาขึ้นไว้เลย ก็โดรนนะขึ้นบินไม่ได้นะฮะ เราไม่แน่ใจนะครับว่า Mudeungsan แห่งนี้เป็น สถานที่แบบไหนกันนะแต่ ที่นี่นะฮะเขาได้รับการคุ้มครองจากองค์กรยูเนสโกนะฮะก็อย่างที่เราได้เห็นในตอน ก่อนหน้านี้นะตอนนี้ก็มีวงมีวัดนะฮะกำลังปรับปรุงอยู่แต่เสียดายนะฮะเราไม่สามารถเอากล้องออกมาถ่ายได้เนาะเพราะฝนตกนะ อาจจะบอกว่าที่นี่นะครับไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายนะครับก็คือไม่มีการเก็บค่าเข้านะฮะ นี่แหละครับการเดินเขาในอุปกรณ์สำคัญมากนะทุกคนรองเท้ากระเป๋าทุกอย่างนะครับต้องกันน้ำนะครับ ถ้าไม่กันน้ำนี่ก็คือจบเลยนะ อย่างของเราก็รองเท้าก็รองเท้ากระเป๋าทุกอย่างคืออุปกรณ์กันน้ำหมดนะฮะ ใครที่จะมาปีนเขาเดินป่านะก็ต้องเตรียมตัวเองให้ดีๆนะครับไม่ว่าจะเจอกับสภาพอากาศไหนเราก็ต้องรับมือให้ได้นะทุกคนก็ต้องพร้อมรับมือตลอดครับไม่ว่าจะเจอสภาพอากาศยังไงนะก็อย่างที่เราบอกนะครับว่าการปีนเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าคุณอยากใจคุณพร้อมนะครับแล้วก็ออกมาเลยนะอุปกรณ์ก็สำคัญนะเพราะว่าเนี่ยไม่รู้ว่าเราออกมาเราจะเจอสภาพอากาศแบบไหนกันนะฮะ ต้องเลือกรองเท้าดีๆเลือกกระเป๋าดีๆนะฮะทุกคนนกแบบเยอะมากอ่ะ เนี่ย เนี่ยมีนกเต็มไปหมดเลยตรงเนี้ย อุ้ยนกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ดูดิเห็นไหมอ่ะ แสดงว่าป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์ฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นวัดหรือเป็นอะไรสักอย่างหรือมั้งเนี่ยตรงนี้ก็เป็นวัดเป็นอะไรสักอย่างนะฮะ เนี่ยดูดิตรงนี้มีนกเยอะมากเลย เป็นป่าที่เราเจอนกเยอะมากนะทุกคนป่าเนี่ยตรงนี้ก็มีวัดเก่ามีวัดอะไรนะเราก็ไม่ขึ้นไปกันนะเราก็จะขึ้นเขากันจริงๆแล้วนะ อ๋อเราอยู่ตรงนี้นะฮะตรงไปก็จะเจอตรงนี้แหละฝนเริ่มหยุดแล้วนะทุกคน ก็หลังจากที่เราเดินมาประมาณ กิโลกว่านะครับกิโลกับอีกสามสิบเก้า นะฮะก็ตอนแรกว่าเราจะไปต่อกันเรื่อยๆนะแต่ว่าฝนหยุดพอดีนะครับเราก็เลยกลับมาที่เดิมนะครับกลับมาที่ตรงศาลเจ้าครับที่เราให้ดูเมื่อกี้เนาะแล้วเราก็มาเตรียมไม้เท้ากับเก็บเสื้อกันฝนกันนะทุกคน ก็ตอนนี้เราก็จะเก็บเสื้อกันฝนแล้วก็เตรียมไม้เท้ากันนะครับ เมื่อกี้ฝนตกนะทุกคนตกหนักมากหนักแบบหนักมากเลยอ่ะตอนนี้ก็คือหยุดไปแล้วตอนนี้ เราก็จะเก็บเสื้อกันฝนแล้วก็ ไปกันต่อนะทุกคน
ตอนนี้นะคะฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ เราก็เตรียมอุปกรณ์กันครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะเข้าป่าอย่างจริงจังแล้วนะ ไปกันต่อเลย
เมื่อกี้นะฮะเราย้อนกลับมาตรงนี้นะมาเตรียมของแล้วก็เก็บเสื้อกันฝนกันนะตรงนี้เพราะว่าเมื่อกี้เราไปถึงโน่นแล้วนะเมื่อกี้ตอนนี้ฝนหยุดตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เข้าป่ากันยังไม่เห็นคู่ไหนหรือว่าน่าเป็นเขากลุ่มไหนนะขึ้นมากันฮะ เราน่าจะเป็น คู่แรกนะฮะที่เข้าป่ากันนะ Mudeungsan นะครับทางไม่ค่อยโอเคนะครับ เห็นไหมว่าทางมันไม่ดีเท่าไหร่นะ ทางมันไม่โอเคกันนะครับ ที่สุบเบกซันที่เราไปมาสองสามวันก่อนนะฮะทางสวยแล้วก็ทางดีมากนะ แต่ที่นี่ทางไม่ดีนะฮะ อากาศดีนะครับมีน้ำไหลตลอดทางนะฮะ
นี่ไงน้ำตกใหญ่
ไหนมีเสียงน้ำตกด้วยทุกคน ทางสวยนะฮะ เหมือนกับว่าเขากำลังมาทำใหม่เลย โอ้ป่าทึบมากเลยครับ Mudeungsan ป่าทึบมากเลยทุกคนดูสิ โอ้ต้นไม้แบบทึบเลยอ่ะ ทางไม่ค่อยดีนะครับสำหรับ Mudeungsan นะเพราะว่ามีแต่ก้อนหินลื่นๆนะฮะ ยิ่งฝนตกอย่างนี้อันตรายมากเลย ก็สำหรับใครที่อยากจะตามรอยเรามานะครับก็ขอให้เตรียมตัวตัวเอง ให้ดีๆนะครับ ยิ่ง ไม่มีคนนำทางหรือว่าไม่มีคนดูท้ายนะยิ่งอันตรายนะครับก็ไม่แนะนำให้มาคนเดียวนะฮะ ก็แนะนำให้เข้าป่ากัน สองสามคนนะฮะดูแลกัน เพราะว่าป่าเกาหลีอันตรายนะครับ ทางไม่ดีแล้วก็มี สัตว์ปงสัตว์ป่าเยอะนะทุกคน ก็เลยไม่แนะนำกันให้มาแค่คนสองคนฮะ ส่วนเราก็ รู้เบอร์โทรแล้วก็รู้ วิธีเอาตัวรอดนะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะ ส่วนใครที่มือใหม่ก็ ไม่ควรมาคนเดียวหรือว่าสองคนกันนะครับ นั่นเริ่มมีแดดแล้ว จากเมื่อเช้าที่ฝนตกนะฮะตอนนี้ก็เริ่มมีแดดแล้วนะทุกคน ก็ แฟนเรานะครับปวดเท้านะครับ จะเป็นเพราะว่ารองเท้าไม่เข้ากับสรีระนะ ก็เสียเงินไปกับการซื้อรองเท้าเยอะมากนะทุกคน อันนี้เป็นคู่ที่สองแล้วนะครับ คู่แรกก็ได้อยู่สองสามลูกนะครับแล้วก็ต้องทิ้งไปนะเพราะว่ามันเสียทรงไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปเอาคู่ที่แพงอยู่นะ คู่นี้ก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับถ้าเป็นเงินไทยก็ คู่นี้ก็ไม่โอเคนะครับเพิ่ง ไปได้สองลูกเองนะก็รู้สึกว่าไม่โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนให้นางคู่ใหม่กัน เพราะเราเดินป่ากันหนักมากนะทุกคน นางก็เลยบ่นบ่น นางก็เลยบ่นว่าปวดเท้านะฮะ ไปนะ ตอนนี้ก็สองกิโลกว่าแล้วนะครับระยะทางก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ ชั่วโมงกับอีกสามนาทีนะครับเวลาชั่วโมงหนึ่งกับอีกสามนาทีแล้วก็ ระยะทางการเดินก็สองกิโลกว่านะ ภูเขาลูกนี้ไม่ค่อยเหนื่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นสูงนะไม่โบเนาะ รู้สึกดีมากเลยเพราะมันไม่ได้ขึ้นสูงเลยนะ มันค่อยๆไต่ขึ้นค่อยๆไต่ขึ้นอ่ะ มันก็เลยทำให้รู้สึกดีนะครับ นี่ อีก ศูนย์จุดห้า กิโลเมตรนะครับเราก็จะถึงที่เราต้องไปนะครับ ชุงมอเลจีนะครับ ชุงมอลีเจ ที่เราจะไปกันนะครับแล้วก็เป็นทางแยกแล้วก็ไปกันต่อนะครับ ศูนย์จุดห้า กิโลเองครับไม่ไกลแล้ว ห้าร้อยเมตรแล้วไปวะ ก็ห้าร้อยเมตรครับ ภูเขาที่ Mudeungsan นะครับทางไม่ดีนะครับเพราะว่าเป็นก้อนหินหมดเลย ถ้าทางดีก็จะมีเป็นขั้นบันไดแล้วก็จะมีแบบ แผ่นยางกันลื่นให้เรานะครับ แต่นี่ก็เขาไม่ได้ทำมาให้เรานะ เขาทำแค่เอาก้อนหินมาวางไว้ให้เราเฉยๆนะครับ ก็ การเข้าป่านะครับอย่างที่ผมบอกไปในขั้นต้นว่าให้มากับเพื่อนๆนะครับ มือใหม่ก็ไม่ควรมาคนเดียวเนาะ อันตรายอันตรายนะครับ ไม่ค่อยเดินทาง ก็ นางเจ็บเท้านะครับสงสารนาง รองเท้าเราซื้อไม่ใช่ว่าซื้อรองเท้าไม่ดีนะเราซื้อคนของโคลัมเบียมาอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่เข้าสรีระของนางนะ มันก็เลยมีปัญหานะ ตอนนี้ก็ภาวนาขอให้ไปถึงก่อนครับแล้วก็ค่อยถอดรองเท้านวดให้นาง ตอนนี้เราเดินประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับชั่วโมงนิดๆกับอีกสามกิโล นี่เราถึงได้แล้วทุกคน หลังจากที่เราไต่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราเจอเลยเดี๋ยวเราบอก นี่ เราถึงอีกหนึ่งยอดไปแล้ว หกร้อยสิบเจ็ดเมตร ขึ้นทางแล้ว หกร้อยสิบเจ็ดเมตรนะครับก็ขึ้นทางแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพักทานข้าวแล้วก็จะไปกันต่อนะครับตอนนี้ก็ขอไปทานข้าวกันก่อนนะเดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะทุกคน ก็หลังจากที่เราขึ้นมาตรงจุดนี้นะครับเราก็ได้ทำการอ่านั่งพักแล้วก็รับประทานอาหารกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็เกือบเที่ยงแล้วเนาะอ่าตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับก็เกือบเที่ยงแล้วเราก็เลยทำการนั่งพักตรงนี้ตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้คืออากาศหนาวแล้วนะครับตรงนี้น่าจะเป็นจุดรวมตัวนะครับน่าจะเป็นจุดรวมตัวจากหลายๆทางนะครับเพราะว่าตรงนี้มันขึ้นมาได้หลายทางนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่ามันขึ้นมาได้กี่ทางนะครับ นี่ก็อีกทางนึงนะครับ ที่ขึ้นมาได้แล้วก็ จากฝั่งนี้ก็มาได้อีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็จากฝั่งโน้นนะครับที่เราขึ้นมากันครับ ก็เป็นฝั่งโน้นที่เราขึ้นมานะครับ และนี่ก็คือยอดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ทุกคน อันนี้เป็นยอดอีกยอดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ยอดสุดๆของมันนะครับอ่ายอดตรงนี้ก็ประมาณหกร้อยสิบเจ็ดเมตรนะทุกคน ก็เป็นยอดสั้นๆนะครับหกร้อยสิบเจ็ดเมตร เดี๋ยวเราก็จะพา ชมบรรยากาศรอบๆนะทุกคนเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศรอบๆที่นี่นะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นจุดรวมตัวที่มาจากหลาย ๆ ทางนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะขึ้นไปข้างบนต่อกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อเลยนะเพื่อไม่ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อข้างบนเลยทุกคน